สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์อีกแล้วนะคะ ในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูแนวทางการเสี่ยงโชคกันเนาะวันนี้ไม่มีมาเลนะคะ เพราะมาเลเนี่ยเออหวยมาเลเขาหยุดเพราะว่าเนื่องจากสภาวะการโควิด มันทำให้ก็เลยมีแต่นอยสามนอยมีอียิปต์มีเบลเยียม เบลเยียมก็คือโจ๊กเกอร์นะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคในหวยหุ้น หรืออยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวย แล้ววันนี้เราจะมีแต่คำว่ารวยแล้วเราจะมีแต่คำว่าเฮงไปด้วยกันนะคะ เมื่อวานก็ ดีใจกับหลายคนที่ถูกหวย โดยเฉพาะคนที่ให้แก้วตีความฝัน และเมื่อวานส่งข้อความมาขอบคุณว่าตีให้ถูกตรงๆเลยสามตัวของนอยธรรมดา ก็ยินดีด้วยแล้วก็เดี๋ยวที่ฝากทำบุญเอาไว้อะค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าไม่เป็นพรุ่งนี้ก็มะรืนนี้เดี๋ยวจะไปทำบุญให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญ เราจะรวยเราจะเฮงไปด้วยกันอีก ส่วนใครที่รอหวยรัฐบาล หวยรัฐบาลออกวันที่สิบหกใช่ไหม แล้วทางหวยดีมจะเปิดให้แทงประมาณถ้าไม่เก้าก็สิบเนาะ แต่ว่าคนที่จะซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวแก้วจะพยายามจะพยายามทำเลขช่วง ไม่แปดก็เก้าอ่ะ เพราะว่าอยากดูเลิกก่อนจะได้เป็นเลขที่เฮงๆ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องทำกราฟิกให้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องซื้อเลขอะไร เลขอะไรจะทำให้เรารวย <laughs> แก้วมั่นใจว่างวดนี้แก้วก็จะถูกสองตัว แต่ลุ้นน่ะอยากได้สามตัวบนน่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณ เย้ แนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเอ่อวันเริ่มงาน หรือที่ตั้งออฟฟิศที่ทำงาน บ้านเลขที่ที่ทำงานก็ได้ค่ะ ลองดู แต่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ คุณรับเงินจากทางไหน อย่างเช่นให้โอนเข้าแบงค์ไหนเยอะสุด สมมติว่าพ่อค้าแม่แม่ค้าออนไลน์เนี่ยจะมีหลายแบงค์เนาะ เขาลูกค้าชอบโอนเข้าแบงค์ไหนมากที่สุด คุณซื้อเลขที่บัญชีอันนั้นนะจ๊ะ ส่วน คนที่เกิดในวัน จันทร์วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางยานพาหนะ จะพอได้ค่าขนมกรุบกริบกรุบกริบแต่ไม่อยากให้ซื้อเยอะซื้อแค่กรุบกริบกรุบกริบพอนะคะสำหรับคนวันจันทร์ ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารซื้อให้น้อยๆ เหตุผลมันจะแบบเป็นลักษณะมีเรื่องไม่สบายใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำให้ติดขัดนู่นนี่นั่น หรือซื้อแล้วกำไรน้อย แล้วถ้าเลขจะให้ซื้อแก้วจะแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการไม่สบายค่ะ แต่ถ้าคุณร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีอะไรเลย ก็ลองซื้อเลขเกี่ยวกับโควิดก็ได้ อุ๊ย เลขเกี่ยวกับโควิดก็ได้ แต่ถ้าคุณบอกว่า เนี่ยไม่สบายพอดีเลย ซื้อยาไปเท่าไหร่ ไปหาหมอได้บัตรคิวที่เท่าไหร่ ซื้อเลขอันนั้นก็ได้ค่ะ ส่วนคนวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน การทำบุญทำทานจะให้โชคให้ลาภพวกคุณ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเสียงเครื่องเอโรบอทดูดฝุ่นมันดังแป๊บหนึ่ง มันมาอยู่หน้าห้องพระพอดีเลย ย้ำ คนเกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน วันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากการทำบุญทำทานค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนอายุน้อย วันนี้คนอายุน้อยจะให้โชคให้ลาภพวกคุณนะคะ คนที่อายุน้อยที่คุณสนิทที่สุดไม่จำเป็นต้องอยู่ในบ้าน วันนี้ตัวเลขมันตกอยู่ว่าคนที่อายุน้อยที่คุณสนิทที่สุด เขาจะให้โชคให้ลาภคุณไปถามเขาก็ได้ว่าเขาชอบเลขอะไร ส่วนคนเกิดวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานค่ะ เหมือนคนวันอาทิตย์ ย้ำคนเกิดวันศุกร์ให้ซื้อเลขการทำงาน แต่ถ้าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ลูกค้าโอนเงินเข้าแบงก์ไหนมากที่สุดคุณซื้อเลขอันนั้น แต่ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศซื้อรหัสพนักงานวันเริ่มงาน หรือเงินเดือนปัจจุบันก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์ในวันนี้ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิท คุณสนิทกับใครที่สุดในขณะนี้ เป็นเพื่อนจะรุ่นเดียวกันอายุมากกว่าน้อยกว่าได้หมด แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ซื้อเลขอันนั้นนะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชค แก้วหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อย ขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ บ๊ายบาย